สวัสดีค่ะ อันนี้มาวัดที่สอง วัดเนินกระบก โอ้ น้ำตกคืองามแท้ค่ะ ฮอดน้ำตก ทางขึ้นไปโบสถ์พี่น้อง ขึ้นไปวัดเนินกระบกจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศ เอาบุญมาฝากจ้า น้ำตกงามคักจ้ะ สวยๆงามๆ ขึ้นมาข้างบนพี่น้อง ก็ร่มรื่นดีพี่น้อง มันมีต้นไม้ มีซุ้มให้เฮานั่งพักผ่อนพี่น้อง สำหรับมาทำบุญพี่น้อง นี่เป็นโบสถ์หม่องนี้ งามคักพี่น้อง วัดเนินกระบกจ้ะพี่น้อง นี่ สวยๆงามๆเลยจ้า เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปในโบสถ์กันจ้ะ ถอดรองเท้าก่อน พี่น้อง งามคัก ลูกชายก็นอนอยู่ในรถพี่น้อง นอนหลับ บรรยากาศดีดี น้องมึง เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปข้างในกันจ้า อาจจะสะเทือนแน่เด้อจ้าพี่น้อง บ่มีไมค์กันสั่น นี่ ทางหน้าโบสถ์พี่น้อง วิวบรรยากาศ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า เป็นวิวบรรยากาศทางชมวิวทิวทัศน์พี่น้อง นี่เทิงวัดเทิงเนินพี่น้อง วัดนี้สิตั้งอยู่เทิงเนินนะพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวเห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่าง นี่ ไป มาเข้าไปโบสถ์กันเลยจ้า จ้า เฮามาปล่อยนกกันจ้าพี่น้อง เฮาไปไหว้พระลงมาแล้ว เฮามาปล่อยนกกันจ้า จะให้ป้าเป็นคนปล่อยได้จ้าพี่น้อง มาเฮ็ดบุญนำกันกับป้าจ้า ไปเลย สาธุ ปล่อยนก ปล่อยปลา ให้อาหารปลาพี่น้อง